ก็ขอกล่าวสวัสดี ท่านผู้นำที่อยู่ในห้องนี้ทุกทุกท่านนะครับ ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับ ชื่อวชิระ พุกเพ็ชรนะครับ เอ่อ เรียกสั้นๆง่ายๆนะครับว่าป๊อปก็ได้นะครับ ตอนนี้ดำรงตำแหน่ง Grand Paradise นะครับ ประจำสำนักงาน Giffarine สาขาระยองนะครับ ส่วนคนที่เปิดโอกาสนะครับ แนะนำหรือชักจูงเนี่ยให้รู้จักกับธุรกิจกิฟฟารีนนะครับ ท่านผู้นั้นก็คือคุณแม่นะครับ คุณแม่สมฤทัยประดับเพชรครับ ขอพลังเสียงปรบมือให้ท่านด้วยครับ การศึกษาของป๊อปนั้นนะบอกได้เลยว่า วัยรุ่นส่วนมากในยุคป๊อปเขาจะเลือกเรียนคณะนิเทศศาสตร์ ไม่ก็บริหาร เรียนจบมาถามว่าได้ทำงานตามที่เรียนไหม ได้เรียนได้ทำนะครับ แต่ทีนี้ในช่วงขณะที่ป๊อปเรียน เอ่อเข้าจะขึ้นปีที่สอง เอ่อคุณแม่ก็ได้ติดการท่องเที่ยวไปต่างประเทศของบริษัท Giffarine นะครับ ซึ่งแม่เนี่ยทำ Giffarine มาตั้งแต่ต้น ไปก็ถามว่าเจอสมาชิกมากมาย เจอทั้ง บรรดา ทายาทของสมาชิกระดับสูง เราก็ไม่ได้สนใจ ไม่ได้สนใจที่ว่าเราอยากจะมาทำ Giffarine ก็รู้สึกเฉยๆ เพราะเราถือว่าตอนนั้นเรายังเป็นเด็ก เรามีหน้าที่เรียน เรายังไม่มีหน้าที่ที่จะต้อง ประกอบอาชีพนะครับ ก็ไม่ก็ไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นนะครับ จนได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศ พร้อมกับคุณแม่ ก็ยังเฉยๆอยู่ ได้ไปก็เหมือนได้ถ่ายรูปเพื่อที่จะเอามาอวด ว่าเนี่ยฉันได้ไปมาแล้วนะ ได้ไปฝรั่งเศส ได้ไปสวิต ได้ไปเยอรมัน คือแค่นั้น ตอนนั้นคือบอกเลยว่าเป็นวัยรุ่นที่คิดแค่นั้น คิดแค่นั้นจริงๆนะครับ <coughs> พอหลังจากที่เรียนจบนะครับ ก็ได้มาประกอบอาชีพอย่างที่ตัวเองตั้งใจ อาชีพแรกที่ได้ทำก็คือว่าอยู่แผนกห้องดอกไม้หรือ Florist อยู่ที่โรงแรมโนโวเทลสยามสแควร์นะครับ ก็มานั่งคิด โอ้บางคนเนี่ยได้เป็นคุณแม่บ้าน กว่าจะได้เป็นคุณแม่บ้านเนี่ยอายุเข้าไปห้าสิบ แล้วเราตอนนั้นน่ะ ยี่สิบกว่าอย่างเงี้ย โหตั้งอีกตั้งกี่ปีกว่าจะได้คุณเป็นคุณแม่บ้าน หรือจะได้เป็น supervisor มันอีกนานมาก พอมันไม่ใช่เสร็จปุ๊บ หลังจากนั้นก็ลองหันเหไปดูอาชีพอื่น ก็เลยไปดูเกี่ยวกับจิวเวลรี่ เพราะว่าเราไม่เคยทำแล้วรู้สึกว่า มันเป็นงานที่ ลองลองมาจาก งานโรงแรม เพราะได้ใส่สูทเหมือนกัน แต่มันมันผิดความคาดหมายจากที่เราเราวาดฝันเอาไว้นะครับ พอเสร็จปุ๊บ มันไม่ใช่ พอมันไม่ใช่เสร็จปุ๊บ ป๊อปก็ลองดูให้เพื่อนๆที่รู้จักเนี่ยหาช่องทางใหม่ดู เพื่อนก็แนะนำให้ไปเป็นช่างแต่งหน้า Wedding Studio ซึ่งอาชีพนี้ป๊อปเคยทำมาตั้งแต่สมัยตอนเรียน พอเข้ามาทำงาน ก็รู้สึกเออ มันก็โอเคนะ เงินเดือนดีอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน ค่าคอมมิชชั่นมีด้วย ค่าคอมมิชชั่นมีเนี่ยได้จากคือการที่ลูกค้าเลือกรูป ถ้าเขาเลือกรูปเพิ่ม เราก็ถึงจะมีรายได้ตรงนั้นนะเพิ่ม แต่ถามว่ามีเงินเก็บไหม ไม่มี ไม่มีเลย คือหาเช้าเหมือนหาเช้ากินข้าม เงินวนอยู่อย่างเงี้ย ทุกๆเดือน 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 ทำอาชีพตรงนี้มาประมาณ สาม ปี สาม ปีไม่มีเงินเก็บเลยสักบาท ไม่มีเลยสักบาทนะครับ พอหลังจากนั้นก็เปลี่ยนอีก บางคนก็โอ้โหทำไมเปลี่ยนเปลี่ยนอาชีพเยอะจัง คือมันเป็นเหมือน feel ของวัยรุ่นนะครับ ที่ว่าถ้าอาชีพนี้ไม่ใช่ ฉันก็ไปเลือกอาชีพอื่น ลองทำไปเรื่อยๆ จนกว่าเจออาชีพที่ใช่ ก็ลองไปสมัครอยู่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางอยู่ที่บูธนะครับ เป็นเครื่องสำอาง number seven เป็น consult consult ในที่นี้ก็คือเป็นคนที่แนะนำผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆ ให้กับลูกค้านะครับ แต่ไม่ใช่เป็นช่างแต่งหน้านะครับ เป็น consult ดูว่าสภาพผิวอย่างนี้คุณควรจะใช้อะไรนะครับ ก็ทำอย่างนี้มานานอยู่เหมือนกัน ทีเนี้ยเราก็มานั่งคิดแล้วว่าทำยังไงดีนะมันถึงจะแบบว่าจะมีรายได้พอใช้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาในช่วงเย็นช่วงที่เราเลิกงานเนี่ยเรายังมีเวลาเหลือ เราน่าจะไปทำอย่างอื่นดูบ้าง ก็พยายามคิดตอนแรกว่าเอจะลองไปขายเสื้อผ้าตามตลาดนัด แต่ทีเนี้ยคือไปสมัครที่ไหนก็ไม่มีใครรับ และอย่างหนึ่งเราไม่รู้จักใครเขาก็ไม่กล้า เพราะส่วนมากเจ้าของที่เขาขายเสื้อผ้าเนี่ยคือเขาจะเป็นคนขายเอง เขาจะไม่ค่อยจ้างลูกน้อง นอกจากจะเป็นร้านใหญ่ๆ ก็คิดอยู่นานว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดีนะ ทีเนี้ยก็ไปเห็นอยู่อาชีพหนึ่ง ซึ่งเราเนี่ยเจอคุ้นเคยสัมผัสทุกวัน ก็ลองทำดูนะครับ ตรงนั้นคือขับรถแท็กซี่ บางคนอาจจะไม่เชื่อว่าเคยขับรถแท็กซี่ ถามว่ารายได้เนี่ยมันได้ได้ไหมได้ได้ครับ แต่พอทำไปสักระยะหนึ่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่ แต่ถามว่าข้อดีของขับการขับรถแท็กซี่เนี่ยดีไหมดีอยู่อย่างหนึ่งคือทำให้รู้จักเส้นทางในกรุงเทพมากขึ้น ก็ไม่นานมากนัก ก็ก็เลิกนะครับ ก็เลิก ก็เลยหันกลับมาทำอาชีพแต่งหน้าเหมือนเดิมนะครับ ก็ทำมาตอนแรกบอกได้เลยว่าลำบากมากลำบากมากจากที่เคยทำงานห้าง กินเงินเดือนประจำนะครับ ได้วันละสามร้อยวันละสามร้อยสมัยนั้นแต่งหน้าหน้าละห้าสิบบาท หน้าละห้าสิบบาทนะครับ มีหน้าที่คือเขียนคิ้ว แต่งตา ปัดแก้ม สามอย่างเท่านั้น ห้าสิบบาท ทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวัน รายได้ก็ยังอยู่แค่นี้คือวันละสามร้อย สามร้อย สามร้อย ถามว่าท้อไหม ท้อ เพราะว่าแค่การเดินทางไปกลับ ค่ากินค่าอยู่ มันหมดแล้วอะครับ จากที่เคยอยู่ห้องแพง ห้องเช่า ราคาแพงๆ ตอนนี้ต้องลดมาอยู่ห้องเช่าถูกๆ เดือนละประมาณ พันห้าร้อย ถึง สองพัน จากที่เคยนอนแอร์ก็ต้องมานอนพัดลม คือทุกอย่างที่ประหยัดได้เราต้องประหยัด เราต้องเซฟ ก็ทำมาอย่างนี้ จากรายได้เนี่ยวันละสามร้อย สามร้อย ตอนนั้นนะบอกเลยว่าต้องสู้นะ เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ที่เราเนี่ยชอบ เราชอบแต่งหน้า เราชอบทำให้คนอื่นเนี่ยเขาเขาสวยนะครับ ทน ทนไป ทนไป จนเข้าเดือนที่สี่ เข้าเดือนที่สี่จากรายได้เนี่ยวันละสามร้อยนะครับ ก็เพิ่มมาเป็นวันละห้าร้อย ดีใจไหม ดีใจ ดีใจมาก เอ้ย ฉันมีเงินเก็บละ มีเงินเก็บละ วันหนึ่งเก็บได้สองร้อยก็ยังโอเคใช่ไหมครับ ก็มีเงินเก็บก็ทำอยู่อย่างนี้ไป แต่ถามว่ามีอุปสรรคไหม มีอุปสรรค เพราะช่างแต่งหน้าไม่ได้มีคนเดียวในร้าน มี สองถึงสาม คน บางทีก็มีการแข่งแย่ง มีการแย่งเด็กกัน นั่นลูกฉัน นั่นลูกเธอ อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ใส่ไฟ อุ้ย ช่างคนนั้นไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ ถามว่าเจอไหม เจอ แต่ก็ต้องทน เข้าเดือนที่ห้า เข้าเดือนที่หก จากรายได้ที่เคยวันละสามร้อยนะครับ ก็เพิ่มมาเป็นจากสามเป็นห้า ทีนี้ก็เพิ่มขยับนะครับ มาเป็นวันละพัน วันละพัน แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นเรื่อยๆ เหมือนกราฟ จากที่มันเคยต่ำเงี้ย มันก็ค่อยขึ้น จากวันละพันปุ๊บ ก็ขึ้นเป็นพันห้า สองพัน สามพัน พอใช้ระยะเวลาประมาณหกเดือน ป๊อบได้รายได้เฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ สองพัน ถึง สามพัน บาท จากหน้าละห้าสิบบาท ทีนี้ เด็กก็มาแต่งหน้ากับป๊อปเนี่ยเรื่อยๆ เพิ่มมากขึ้น เพิ่มมากขึ้น จากกระดานเคยมีชื่อ วันละแค่ห้าคน ก็เปลี่ยนมาเป็น ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ จน หกสิบ คน เคยทำงานที่แบบว่าพีคมาก คือเยอะมาก ตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึงเที่ยงคืน แต่งหน้าตั้งแต่ ห้าโมงเย็นถึง ถึงเที่ยงคืน แต่งหน้าประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คน คูณหน้าละ ห้าสิบ ดูดิครับ ยิ่งถ้าเป็นช่วง มีปาร์ตี้เทศกาลนะครับ เอ่อ ไม่ว่าจะเป็นสงกรานต์ปีใหม่หรืออะไรก็ตาม วันนั้นน่ะรายได้เนี่ยจะสูงมาก เคยทำได้เฉลี่ยสูงสุดเนี่ยต่อวันเนี่ยวันละประมาณ หกพัน ก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็ถือว่าเยอะ ถึงแม้ว่าแค่วันละ สามพัน เฉลี่ย หนึ่งเดือน ก็ถือว่าเยอะมากนะ เยอะมาก ถามว่ามีเงินเก็บไหม มี นะครับ มีเงินเก็บก็เก็บเอาไว้ส่วนหนึ่ง เพราะเราคิดว่าหนึ่งเราตัวคนเดียว ตัวคนเดียวแล้วเราก็ไม่อยากเป็นภาระพ่อแม่นะครับ ตอนนั้นก็คือแยกออกมาอยู่คนเดียว เพราะเราคิดว่าเราเนี่ยโอเคละ เราดูแลตัวเองได้ละนะครับ เอ่อ ก็เก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง ซื้อรถได้หนึ่งคัน นะครับ ตอนนั้นตัดสินใจซื้อรถเพื่อที่ว่าพอเวลาเราไปแต่งหน้าต่างที่อะไรอย่างเงี้ยหรือระยะทางไกลๆ แทนที่เราจะใช้แท็กซี่ เราขับรถไปเอง มานั่งคิดถัวเฉลี่ยแล้ว ค่าน้ำมัน ค่าอะไรต่างๆ เราคุ้มกว่าที่เรามาจ่ายค่าแท็กซี่ทุกๆวันนะครับ แล้วจากที่เคยอยู่หอไกลๆ ย้ายมาอยู่ใกล้กับที่ทำงาน แทนที่จะ นั่งรถหรือขับรถมาทำงานเดินเอาครับ เดินเอาเพื่อจะได้ประหยัดเงินตรงนั้น รถซื้อมาเพื่อเอาไว้ใช้ทำงานอย่างเดียวก็คือจอดเอาไว้เฉยๆนะครับ ก็เป็นอย่างนี้มาแล้วก็มีโอกาสนะครับ ได้แต่งหน้า เอ่อกองถ่ายบ้าง แต่งหน้าดาราบ้างนะครับ ก็ทำอยู่อย่างนี้มาเรื่อยๆ อาชีพแต่งหน้าตรงนี้ก็ทำมาประมาณเกือบสิบปี เกือบสิบปีนะครับ ก็ทำมา มีทั้งแต่งหน้าเอ่อ ตอนกลางคืน พอหลังจากนั้นจากที่เคยแต่งหน้าตอนกลางคืน ก็เพิ่มมาเปลี่ยนแต่งหน้าตอนกลางวัน กลางวันก็คือเป็น ก็ลองทำดู เพราะเห็นเพื่อนบอกว่ารายได้ดี ก็ลองทำอยู่นะครับ แล้วก็ถามว่ารายได้ดีจริงๆไหม รายได้ดีจริงๆ จนมันเกิด วิกฤตเศรษฐกิจช่วงหนึ่งนะครับ ปี สี่เก้า จากรายได้ที่เราเคยได้เกือบเกือบหลักหลักแสนต่อเดือน มันหายไปครึ่งหนึ่งเลย มันหายไปครึ่งหนึ่ง พอหายไปครึ่งหนึ่งทีเนี้ย เรารู้และ ทุกอย่างเราต้องเซฟ จากที่เคยอยู่ห้องราคาสูง มีแอร์เฟอร์นิเจอร์พร้อม ลากกระเป๋าหนึ่งใบเหมือน เอ เอฟ เลย <coughs> ทีนี้เราต้องลากกระเป๋าออกมานะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถอยู่ได้แล้วนะครับ เพราะด้วยเศรษฐกิจ พอออกมาก็อยู่อย่างนี้อย่างนี้ก็คือทำไปทำไปนะครับ จนมีอยู่วันหนึ่งเมื่อเอ่อระยะเวลาประมาณสี่ปีที่สี่ปีที่ผ่านมานะครับ ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เอ่อไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นนะครับ กับครอบครัวของเรานะครับ ก็คือว่าได้สูญเสียพี่ชายอันเป็นที่รักนะครับ เอ่อพี่ชายเสียชีวิตด้วยจากโรคหัวใจวายเฉียบพลันนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวา วันนั้นป๊อปมีงานแต่งหน้านางนางนางแบบที่เอ่อ Impact ทั้งหมด เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ คน ประมาณตีสี่แม่โทรมาบอกว่าพี่ชายเข้าโรงพยาบาล ก็เอ๊ะเป็นอะไร เอ่อพอมาก็อ่าพอเราก็พยายามติดต่อ ทีนี้ติดต่อก็ไม่มีคนรับ จนพอมาประมาณตีห้า ตีห้ามีคนรับ ก็ได้ก็พอรับเสร็จปุ๊บ ทีเนี้ยในสายโทรศัพท์เนี่ย มีเสียงคนร้องไห้ ลอดเข้ามา ในใจป๊อปนะตอนนั้นนะแวบขึ้นมาเลยว่า อย่าบอกนะ คือตอนนั้นนะมันคิดอยู่ในหัวว่า อย่าบอกนะ แล้วก็ถามเขาว่า พี่ต้อมเป็นยังไงบ้าง เขาก็บอกว่าพี่ต้อมเสียแล้ว คือตอนนั้นช็อก ช็อกแล้วก็แบบนั่งอยู่เฉยๆสักพักหนึ่ง แล้วก็ไม่ถามอะไรเขาต่อ แต่ในช่วงตอนนั้นนะคิด คิดอยู่ในหัวว่า แล้วจะบอกกับแม่จะบอกกับพ่อยังไง วางโทรศัพท์ปุ๊บ นั่งคิดสักพักหนึ่งว่าต้องบอก ยังไงก็ต้องบอก ไม่บอกไม่ได้ เพราะนั่นคือลูกของของเขา ก็เลยตัดสินใจโทรไปบอกแม่ ว่าแม่ ฟังแล้วทำใจดีๆนะ พี่ต้อมเสียแล้ว พอบอกอย่างนี้ปุ๊บ แม่พูดมาอยู่แค่ประโยคเดียว ที่มันก้องอยู่ในหัวจนถึงปัจจุบันนี้ว่า